ปรุงอาหารให้ ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆดินสองส่วนนะคะ ขี้ไก่แกบส่วนหนึ่ง นี่จ้ะ ขี้วัวแห้งส่วนหนึ่ง แล้วก็ใบไม้หมัก มีขี้เถ้าบ้าง ก็ เปลือกไข่ที่ยายตำให้ละเอียดมาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ หมัก คลุกให้เข้ากัน นี่ใบไม้หมัก จะปรุงให้ อาหารให้ทุเรียนจ้ะ ให้ทุเรียน ทุเรียนยัง ต้นเล็ก ยาย ให้อาหารเขาก่อนแล้วก่อนที่จะลงดิน ที่อยู่ใน ถุงนะคะ ปรุง คลุกให้เข้ากัน ใบไม้หมักนะคะ ขี้ไก่แกบนี่ก็หมักมาแล้ว ยายซื้อ ขี้วัวแห้ง ยายใส่ขี้เถ้าเพราะว่า กันลา ใส่ขี้เถ้าที่เราหุงข้าวเราเก็บไว้ เปลือกไข่เราก็มาตากแห้ง ตำให้ละเอียดนี่เปลือก ไข่ ใส่มาจะมองเห็นสีขาวๆนี่เปลือกไข่เปลือกไข่เพิ่มแคลเซียม ปรุงให้อร่อย เหมือนเราปรุงอาหารเรานั่นแหละ พืชก็เหมือนกันค่ะเขาก็ต้องการ สารอาหาร ครบถ้วนและมีประโยชน์ อันนี้ของยายหมักแบบชีวภาพเด้อ ไม่มีสารเคมีไม่มีปุ๋ยเคมี ที่เท่ายาย หมักคลุก ให้เข้ากัน อ๋อ มี เปลือกมะพร้าวสับละเอียดที่ยายแช่ตู้แช่น้ำ ข้ามคืนนะก็เอามาใส่ด้วย เป็นส่วนประกอบด้วย นี่จ้ะ การหมักเข้าด้วยกัน ชีวภาพนะคะ ผสม เป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ นี่ค่ะ ก่อนที่ยายจะไปใส่ ยายก็ต้องหมักแบบเนี้ย ต้องคลุกแบบเนี้ยจ้ะ ส่วนผสมที่เราใส่มาให้คลุกให้เข้ากัน ดีๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกเราก็ต้องรีบจะปลูกอะไรจะให้อาหารต้นไม้ก็ต้องให้เขาหน้านี้แหละค่ะ บำรุงเขา ฟื้นฟูเขา ที่เขาให้ผลเราเนาะอย่างมะม่วงจังเสีย ตัดแต่งกิ่งเสร็จในช่วงนี้ก็พอดีก็ต้องให้อาหารค่ะ ลำไยกำลังมีลูกก็ต้องให้อาหารไป กระท้อนเรียบร้อยแล้วตัดแต่งกิ่งแล้วก็ต้อง เสริมอาหารให้เขาค่ะ เพราะช่วงนี้น้ำธรรมชาติเยอะค่ะ แต่ว่าเราต้องใส่อาหารให้เขา เพื่อนๆแล้ว ขอบคุณนะคะ